สบายดี สบายดีเบิดสุคู่สุคน เบิดสุบ่องสุบ่อน พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า บรรยากาศยามมื้อเช้าที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านบ่าวหมีพี่น้อง ตื่นมาก็สิเห็นแสงแดด มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 แล้วที่เห็นแสงแดดแสงตะเว็น ฝนบ่ตกเนาะ เขาเจ้าว่ายังสิมีพายุมาอีกลูกเพิ่นว่า รอติดตามตอนต่อไป แต่ว่าตอนนี้หลายเขตหลายพื้นที่หรือว่านาใกล้เคียงเขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวแล้ว เริ่มเกี่ยวแล้ว แต่นาบ้านบ่าวหมีก็ข้าวเหลืองแล้วเด้พี่น้อง อันนี้นะคือเหลืองแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว รออีกประมาณอาทิตย์กว่าๆ 2 อาทิตย์ โดยเฉพาะแดดจังซี่นี่แฮงสิได้เกี่ยวไว พอได้เหลืองก็เหลืองลงโคบๆ เกี่ยวนำก็แทบบ่ทัน ตื่นมาก็สิเห็นหมอกพี่น้อง แต่บ่าวหมีบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศหมอกลงตั้งแต่เช้าเนาะ บ่าวหมีเห็นหมอกลงสองมื้อแล้ว ถ้าแนมไปไกลๆก็สิเห็นอันอายหมอกจางๆอยู่ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงละปลายฝนต้นหนาวเพิ่นว่า ฝนบ่ตกแต่ว่าในปลายข้าวนี่สิมีแต่หมอก หลายคู่หลายคนเพิ่นบอกว่านาบ้านบ่าวหมีอะงามอยู่เด้ ข้าวงามอยู่ งามอยู่พี่น้อง แถวนี้ก็งามอยู่ ต่อไปก็สิเห็นแต่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ไปไสบ่ได้แล้ว ช่วงนี้ก็มีเวลาว่าง คล้ายๆคือยามดำนาแหละ ตื่นมาค่ำมาก็เห็นแต่อยู่แต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บรรยากาศบ้านเฮาเนาะพี่น้องจ๋า เริ่มปล่อยน้ำแล้ว ปล่อยน้ำออกจากไฮ่นาให้มันแห้ง เพราะข้าวสุกเบิดแล้ว ที่ผ่านมาก็ฝนตกโพดโพ ตกซุมื้อ น้ำเต็มไฮ่เต็มคัน ตอนนี้หลายเขตหลายพื้นที่ของ <coughs> จังหวัดแถวไทยเพิ่นก็น้ำท่วมหลายเนาะพี่น้อง น้ำป่าไหลหลาก แต่นาบ้านบ่าวหมีบ่ท่วมดอก มันบ่มีภูเขาหรือว่าติดแม่น้ำ พี่น้องจ๋า ข้าวเหลืองเต็มท่งเบิดแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว แดดจังซี่นะถืกใจสำหรับคนที่เขาเจ้าเกี่ยวข้าว มันแห้งไว เกี่ยวจักสองมื้อก็ได้ฮื้อแล้ว สังเกตเบิ่งพี่น้อง ข้าวเหลืองเบิดแล้ว อีกบ่นานเกินรอก็สิได้กินข้าวใหม่พี่น้องจ๋า ขนาดว่าอันสิเกี่ยวข้าวแล้วก็ยัง ราคาข้าวก็ยังบ่ขึ้นอยู่พี่น้อง โลละ 7 บาท โพดโพ เห็นเขาเจ้ามาซื้อ หาเลาะซื้อข้าว เดี๋ยวข้าวใหม่ออกมาก็ตกอีก เหลือโลละ 6 บาท เฮ็ดนาก็ได้แต่พอกิน แดดพี่น้อง แดด แดด เอาคุณยายสิพากันไปทางใด
ลงหนองพี่น้อง ลงไปเลาะเก็บคาม หาเก็บคาม
สิลงไปเก็บคาม เสี่ยวเพิ่นมาสู่ตะบ้าน ไปเก็บคามอยู่เถียงเทิงพุ้นแหละพี่น้อง คามอันย้อมเสื้อดำหมอคือเราใส่อะ ย้อมจากน้ำคาม ทำไมลูกหมาหั่นนะ คือมีแต่ตัวดำแท้
ป้าลุง
บ่ จักโตอันเนี้ย
หกโต
หกโตพี่น้อง หลายคนหลายคนก็ถามมาว่าหมาได้ลูกจักโต หกโต เอ้ย มันได้เจ็ดโต มันตายตัวหนึ่งเหลือหกโต ทำ เจ้าไม้เอาตัวใด บ่ เจ้าเอาตัวใด
ได้ร้อยแล้วเอาแล้วตัวแม่
มันบ่ทันมื่นตาหั้นก็ได้
ออกมาเออ มันหัว
สองมื้อ
มันก็สองมื้อขึ้นมา
สองมื้อเนาะ ปกตินะหมาตัวนี้นะมันสิบ่ได้ลูกหลายเด้ มันสิได้
สองสามตัว
เออ สี่โต ห้าโตเต็มที่ บางเทื่อก็สองโต สามโต แต่มื้อนี้ แต่ว่ารอบนี้นะได้หลาย เจ็ดโต ยังเหลืออยู่หกโต
มากวนมันอีกแล้ว เด็กน้อยชุมนี่ แล้วมันก็ตายดอก
อ้าว
สวัสดีค่ะ
เจ้าเอาจักโตทำ
ตัวหนึ่ง
ฮะ
ดีแต่มันโง่พี่น้อง <coughs> หมาเมื่อถ้ามันบ่คุ้นกับคนจริงๆนะคะ มาแตะต้องลูกมันนี่มันกัดนะคะ
แม่น หมาลูกอ่อนนี่มันหวงลูกอยู่แล้วแต่ว่าหมานี่มันกะบ่อันนั้นเนาะ
แม่น
มันบ่ดุ
มันคุ้นเล่นกับมันมาแต่น้อยนะจ๊ะ
อันนี้ก็บ่แม่นได้ลูก
ไปเฮ็ดกับมัน
ปีที่สามหรือบ่
ลูกมันน่ะ
แต่ว่าปีนี้มีแต่โตสีดำเบิดพี่น้อง มีแต่โตสีดำ แต่เก่าสิมีอัน
มันหิวข้าว
สีกาแฟ แล้วก็สีอัน
แล้วมัน
ลายขาวพร้อม
หมีดำ หมีดำ เอาลูก หมีดำ มันหิวข้าวแล้วนี่นะ
หมาลูกอ่อน
เขาต้องเอานมมา
หยังบ่เคยเห็นหมากินหญ้านี่
เอานมมาสำรอง
เอามันก็กิน บ่ แบบว่าหมากินหญ้าเนี่ยคือมันอันนั้น
อ่ะ มันคือดำเบิด ดำ ดำออกขาวๆ
มีตัวเดียวที่แบบออกสีมนๆ แต่ว่าใหญ่มามันบ่ดำเบิดดอก มันได้ในตารางเถียงนะพี่น้อง ได้ตรงนั้น
อันนี้ก็ตัวเถิก
หมาเตอเถิกหกโต ตัวแม่ตัวเดียว
คือตัวนี้ตัวแม่
โพดโพเมียตัวเถิก
ตัวเถิก
ตัวใดตัวแม่นะ
นี่ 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 ตัวนี้ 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 ตัวนี้เบิ่งดู
ตัวแม่
คือเสียงแมวนะทำ
เขาอยู่นำกัน แมว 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 แมว
ไม่ใช่ตัวแม่นะ คือบ่ฮู้จักตัวแม่
อ้าว
มันคือบ่มีหีจ้ะ
อ้าว
หีมันโหดบ่
<laughs> ถาม มันหนาวติ บ่
เด้ นี่ตัวแม่ นี่ นี่ตัวแม่
มันมีตัวแม่ตัวเดียว
ตัวแม่ก็ได้
ลูกเจ็ดโต มีตัวแม่ตัวเดียว ตายตัวหนึ่ง พี่น้องจ๋า
ลูกมันหนาว นอนกองๆ กันแล้ว
แต่ว่าเวลาหมาได้ลูกแถวบ้านนี่คือผู้ใดอยากได้ก็ให้เขาเจ้ามาเอาไป ก็บ่ได้หวงหรือว่าบ่ได้มีการซื้อขายพี่น้อง
เจ๊พระจองไปแล้วตัวหนึ่งว่ะ
หมายายลีน่ะก็ได้ลูกเจ็ดโตยังเบิด โพดโพ แต่การที่มันได้ลูกหลายน่ะ มันเลี้ยงบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง เพราะว่านมบ่เพียงพอ ถ้ามันได้ลูกสี่โตห้าโตนะ โอ้ย ซ้ำสิอ้วน
มันนอนค่ะ
มันกินอิ่ม
อุ่นแท้อาจารย์
ไปเอาข้าวมาให้แม่มันไว้
มันดูดนม แม่กินข้าว
ในใช้โตของเจ้าละทำโตเจ้าเอาตัวไหน
ได้ร้อยละจะเอาตัวนี้
ฮะ นี่สีนั่นค่อยว่างามนั่น สีมนๆ น่ะ นี่ มนก็โม่
อย่าเหยียบลูกเด้อ ตัวนี้ โอ้ย เหยียบหัวลูกไม่ดำ
มันอยากเอาไปแล้วมันหวงอันนั้น
อย่าขาบ อย่าขาบ ไว้จะมาเจ็บ
นั่นแหละ มันอยากไปแล้ว มันอยากให้เอาไปอันหม่องมันอยู่
เอาไปคืนมัน
เออ เอาไปคืน เอาไปไว้ ไปไว้
ไป ไป ทำ ทำไปเทื่อละโตไป จะมันขาบ มันเจ็บ
นี่ มันสิขาบไปละ ได้ในตาราง มันก็ขวดเป็นอัน เป็นบ่อนไว้ โพดโพได้หลาย ปีที่แล้วได้สี่โต มีแต่โตอ้วน หมาแม่ลูกอ่อนมันให้นมลูกหลาย มันสิมักหิวข้าว
บ่ฮู้ว่ามันสิกินหรือบ่พี่น้องเจ้าขา
กินนั่นแหละเว้ย
กินอาหารชั้นสูงนะคะ ขั่วต่อ
ว้าย
ขั่วต่อนะคะ
นางต่อ
<laughs> หมีดำ หมีดำเอ้ย หวยไทยมาเด้อ สามโตเด้อ
เอาอันหวยเวียดเมื่อวานนี่ก็ยังออกนะเจ๊
766 เนาะ เลขหมากับพี่น้องสิบอกอีกนะคะ 11 51 91 นะคะ แต่มันตอนนี้มันเหลือหกโต หลักหกนะพี่น้อง หลักหกนะคะ
หลักหกกับหลักเจ็ด
สามฮูนะใส่เบิดเลย หลักหกหลักเจ็ดนะคะ
เอาเมื่อวาน
611 651 691 นะคะ
เมื่อวานนี่หวยเวียดเนี่ยมันออก 76 สมมติหรือ 67 76
767 ปาดโถพี่น้อง ทั้ง 5 โมง 6 โมงเนาะ นี่ แต่ว่าเลขหมา
เจ๊อำมาลาเพิ่นบอกว่าหมาตัวนี้นะหมาให้โชคทุกปี คันได้ลูกแล้วครับ
เอามันหมาเนี่ยพี่น้องนี่พาไปหากบหาอยู่หากินนะคะ พระเอกได้ลูกของมันนะคะ
ได้ลูกสุปีก็ออกเลขสุปีนางว่า เพราะฉะนั้นต้องซื้อตามนาง
บ่กินซักสิได้หางต่อเด้
บ่ มันกินอยู่ แต่มันคาให้นมลูก
มดสิจื้อลูกเพิ่นอยู่ดอก เอาแนวกินมาไว้นั่นนี่
อ้าว เจ้าของแล้วเอามา
เอ้า มันเหนียวบ่ มันบ่จาน คือว่าจานชนะอยู่
มันกินอยู่
มดสิจื้อลูกของเพิ่นดอก
พี่น้องกำลังกินข้าวเช้า ได้หยังกินทำ ฮะ
ตำบักแตงขั่วต่อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ตำบักแตงขั่วต่อ อ้าว ไปตกอันหลุมส้วมได้ใส่ นางมักหนาพี่น้องเอ้ย ได้หยังกินทำมื้อนี้กับข้าวเช้าเจ้า บ่ ป๊าด ได้กินอาหารชั้นสูงพี่น้องจ๋า ตำบักแตงกับขั่วต่อ นางต่อ
ต่อพี่น้อง
ขั่วนางต่อ แต่มันสิมันๆ เด้
มัน
แซ่บ มื้อนี้เฮามีนัดไปไสทำ
ไปเล่นน้ำตก
ไปเล่นน้ำตกอีกแล้ว น้ำตกในไสเนาะ เขาว่าเด็ก เอ้า เมย
ลืมแหละ เออ วันนั้นห้องวิว
นัดเอฟซีในห้องติวไปเจอกันที่ตา
มื้อนี้สิพาเด็กๆ เลาะป่าคือเก่าพี่น้อง สิไปกินข้าวป่า กำลังเตรียมบักหุ่ง สิเอาไปตำอยู่พุ้นแหละ ตำอยู่ในป่า สิไปหาหน่อไม้ แล้วก็พ่อน้องทำ พ่อคู่แฝดก็สิไปตึกแห ได้ยินว่าผัวยายลีก็สิไป แล้วก็ไปหาหน่อไม้พร้อม
หาหน่อไม้ ตึกแหกินข้าวนี่
หาหน่อไม้ ตึกแหกินข้าว ปิ้งปลา ตำบักหุ่งอยู่ในพุ้นแหละ อยู่ห้วย แล้วก็เล่นน้ำตกแม่นบ่ทำ มักคักว่าพื้นเล่นน้ำนี่อยากไป อยู่ไสก็ไป ปกติแต่อยู่แต่ในเถียงแล้วก็เลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนา แต่มื้อนี้สิพาเข้าป่าเลาะป่าเลาะห้วยเลาะฮ่องพี่น้องจ๋า กับทีมงานเด็กๆ แล้วก็หลายคนอยู่พอสมควร มื้อนี้สิไปแต่เช้า แล้วก็ไปกินข้าวอยู่พุ้น
อิหยังน้องครับบ่
ไผทีมงานผู้เฒ่า
ไผผู้เฒ่านะ
ผู้ใดแน่สิไปมื้อนี้บ่แม่น
ยังบ่ทันได้เฒ่า ผมค่อยหงอกซื่อ
ว้าย ลูกแฝด
แต่ยังบ่ทันเห็นหน้าคู่แฝดมาอยู่
ก็ถ่ายแม่กับลูกไปได้สิได้ไปเนาะ
กินข้าวเช้าแล้วก็เตรียมโตเด้อ
พ่อก็อยากไปบ่
ใส่เสื้อแขนยาว ใส่ส้งขายาว เข้าป่ายุงมันหลาย ไปหาหน่อไม้ถือกระสอบ มื้อนั้นน่ะไปแล้วไปค่ำพี่น้อง ไปช่วงบ่าย 2 โมง
มันเป็นดงไง
มันเลยฟ้าว หาหน่อไม้ก็บ่ได้เต็มที่ มื้อนี้ก็เลยว่าสิพากันไปแต่เช้า เอาข้าวไปกินอยู่พุ้น น้องเมยก็สิไปบ่ คือบ่เห็นไปเลี้ยงงัวมื้อนี้
ไป
เว้าพื้นไปแล้วมีแต่ผู้อยากไป บ่ได้มีผู้ใดอยากอยู่เฮือนอยากอยู่เถียงพี่น้อง คันว่าไปแล้วอยากไป
อำมาลาอยู่
อ้าว
อำมาลาแล้วก็ถามโมงแล้วสิไปนำ
อำมาลาก็สิไปนำบ่
ไป
ป๊าด หุบขโยงไปเบิดสู่คนเบิดเฮือน ปล่อยให้ป้าบุญเลี้ยงงัวผู้เดียวมื้อนี้ ขอเวลาเลาะป่าเพิ่นว่า
งัวเถิกงัวแม่พี่น้อง ให้ป้าบุญอยู่ผู้เดียว
กับคุณยาย คุณยายกับไปเก็บคาม แดด แดดพี่น้อง แดดจังซี่ก็พอเลาะอีดอก กินได้ในห้วยในป่าก็ดี มันฮ้อน ขออนุญาตเตรียมตัวก่อนพี่น้อง เก็บข้าวของเตรียมไป ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า ไปแล้ว สบายดี เจ้าบ่ต้องไปทำ อยู่เถียง เผาเถียง
เอา
อยู่กับลูกหมา ย่านเขามาลัก